ในยุคที่ทุกๆ คนเนี่ยใช้งานหลายหน้าจอนะคะ บางคนมาด้วยการปวดตา ปวดศีรษะ หรือว่ามีตาแห้ง หมอเรียกรวมๆกันว่า Computer Vision Syndrome ค่ะ หมอมีเคล็ดลับ ห้า วิธีง่ายๆ ตามนี้เลย ข้อแรก ใครมีสายตาผิดปกติสั้นยาวเอียง รีบแก้ไขก่อนเลยค่ะ โดยจะใส่แว่นหรือว่าคอนแทคเลนส์หรือเลสิกก็ได้นะคะ เพื่อลดการทำงานหนักของกล้ามเนื้อตาและเลนส์ตาค่ะ ส่วนเลนส์กรองแสงสีฟ้า ถ้าหากใช้ก็ได้ค่ะ แต่ก็ยังไม่มีงานวิจัยในคนที่ระบุชัดเจนว่าช่วยลดการเกิดจอประสาทตาเสื่อมได้ ข้อที่ สอง วางหน้าจอในตำแหน่งที่เหมาะสมนะคะ ไม่วางใกล้จนเกินไป ข้อ สาม ปรับแสงสว่างที่หน้าจอให้พอดีค่ะ เลี่ยงการวางหน้าจอในทิศทางเดียวกับแสงเข้า ข้อ สี่ พักการใช้งานตาทุกๆ ยี่สิบ นาทีค่ะ โดยมองไกล ยี่สิบ ฟุต เป็นเวลา ยี่สิบ วินาที หรือเรียกว่าหลักการ ยี่สิบ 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 ก็ได้ค่ะ และข้อ ห้า ออกกำลังกายดวงตาค่ะสำหรับผู้ที่มีอาการตาแห้ง หมอแนะนำให้ blinking exercise ค่ะ หรือว่ากระพริบตานะคะ เวลาใช้งานหน้าจอนานๆเนี่ย บางคนเพ่งจนลืมกระพริบตา อาจทำให้น้ำตาระเหยไวหรือตาแห้งได้ค่ะ ลองนำวิธีที่หมอแนะนำไปใช้ดูนะคะว่า